ความสนุกจากโปเกมอน แอฟ ทัษอรควงลูกสาวน้องปีใหม่ ทำกิจกรรม One Workshop โปเกมอนในแคมเปญ Ecotopia Love Our Planet Ecotopia เป็นเมืองแห่งคนรักโลกที่สุดของแหล่งรวมสินค้า Eco สำหรับคุณครบครัน หลากหลายเพื่อโลกที่ดีขึ้นบนชั้น สาม สยามดิสคัฟเวอรี่ ซึ่งเป็นศูนย์รวมผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ สินค้าออร์แกนิก มีตั้งแต่ของใช้ประจำวัน รวมไปถึงผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ปลอดภัย ไร้สารเคมี ตอบโจทย์วิถีการใช้ชีวิตในยุคปัจจุบันเป็นอย่างมาก เปิดให้ทุกคนเข้ามาค้นพบและเลือกคัดสรรที่ Ecotopia ได้อย่างครบครัน จบในที่นี่ที่เดียวกว่า สามร้อย แบรนด์ค่ะ พร้อมมอบประสบการณ์พิเศษกับกิจกรรมมากมาย ต้อนรับเดือนพฤศจิกายน โดยสาวแอฟ ทัษอร ภักดิ์สุขเจริญ ก็ได้ควงน้องปีใหม่มาชวนทุกคนเข้าร่วมงาน Come Play with Me ไปกับกิจกรรม One Workshop โปเกมอนในแคมเปญ Ecotopia I Love You Our Planet ที่ Ecotopia ชั้น สาม Discovery The Exploration เทียม งานนี้พบกับความสนุกสนานมากมายจากโปเกมอนที่ชวนมาเที่ยวเล่นที่สนุกสำหรับแหล่งสาย eco สอดแทรกข้อมูลรักโลกมากมาย ซึ่งน้องปีใหม่ก็ได้ร่วมทำกิจกรรมเวิร์กช็อปวันนี้ด้วยสำหรับกิจกรรมเวิร์กช็อปก็ได้ตื่นเต้นและได้ใกล้ชิดกับโปเกมอนอย่างสนุกสนาน ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมใกล้ชิดกับโปเกมอน Meet and Greet with Pokemon โดยน้องปีใหม่ได้ชวนคุณแม่แอฟถ่ายรูปกับโปเกมอนแบบใกล้ชิด ส่วนร่วมแสดงการเวิร์กช็อปโปเกมอน painting ระบายสีตัวโปเกมอนและระบายสีโปเกมอน T-shirt painting อย่างตั้งอกตั้งใจ พร้อมทั้งเสื้อเชิ้ตกลับบ้านสำหรับในงานกิจกรรมนี้ มาร่วม Come Play with me สัมผัสประสบการณ์พิเศษได้ที่ชั้น สาม Discovery ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Ecotopia Thailand และ Instagram Ecotopia พร้อมช็อปสินค้า Eco มากมายได้ที่วันสยาม ไลน์ โอ เอ ค่ะ